สัปดาห์ที่แล้วบิมพาคุณผู้ชมมากันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมน้ำตกก็สวยอากาศก็ดีต้องขอบอกว่าบีมชอบมากๆค่ะ
แล้ววันนี้นะคะบินก็ยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะบินก็อยู่ที่อ่าวคุ้งกระเบนค่ะเราจะมาศึกษานะคะ ระบบนิเวศแล้วก็ธรรมชาติกันค่ะสวัสดีค่ะพี่วัชรี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่วัชรีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของงานป่าไม้ที่นี่นะคะ วันนี้จะพาเราไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมไปเลย
เราเดินไปคุยไปบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติซึ่งมีระยะทางประมาณ 850 เมตร ทอดตัวไปยังใจกลางของป่าชายเลนระหว่างทางพี่วัชรีก็ชี้ชวนให้บีมดูต้นไม้ชนิดต่างๆรูปร่างแปลกๆที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนพร้อมทั้งอธิบายลักษณะของพวกเขาอย่างละเอียด
สะพานทางเดินลักษณะนี้ค่ะเราจัดว่าเป็นเครื่องมือในการศึกษาระบบนิเวศของป่าชายเลนเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างสะพานลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะเข้าไปเที่ยวชมหรือว่าศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ยมันก็ทำได้ลำบากเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของที่นี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะคะเพราะว่าถ้าได้เข้ามาอ่านจากบอร์ดหรือว่าป้ายสื่อความหมายที่เราจัดไว้ให้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องราวของป่าชายเลนได้ระดับหนึ่งนะคะ
พี่วัชรีเล่าให้ฟังว่าป่าชายเลนเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำหลายๆชนิดเดินเข้ามาไม่ไกลนักเราก็จะได้ยินเสียงเปาะแปะแต่หาที่มาของเสียงไม่เจอ พี่เขาบอกว่าเป็นเสียงของกุ้งกำลังดีดกล้ามเพื่อแสดงอาณาเขตค่ะ
พื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยก็จะเป็นป่าที่เกิดขึ้นในภูมิประเทศเขตร้อนชื้นนะคะที่มีน้ำทะเลท่วมถึงแล้วก็สภาพพื้นดินเป็นดินเลนนะคะส่วนพันไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าชายเลนเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
80% เนี่ยจะเป็นไม้โกงกางประโยชน์ของป่าชายเลนเนี่ยนะคะก็คือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชนที่อาศัยอยู่ในแถบชายฝั่งทะเลใช้เป็นที่หลบภัยนะคะเป็นตัวที่ช่วยลดการกัดเซาะของชายฝั่งได้นะคะ ตรงนี้นี่จะเป็นแผนที่ของอ่าวคุ้งกระเบนที่เราจัดว่าให้เป็นพื้นที่ศูนย์กลางของศูนย์มีประมาณ 4,000 ไร่
สีแดงๆเป็นธงนี่คือเป็นจุดอะไรบ้างอะคะ
ก็มีอาคารที่ทำการศูนย์นะเขาคุ้งกระเบน เขาหมูดุดแล้วก็พื้นที่ป่าชายเลนที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติส่วนด้านหลังที่เราเห็นเป็นตารางตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่จัดสรรให้เกษตรกรได้เลี้ยงกุ้ง ในอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยจะมีแหล่งของหญ้าทะเลอยู่บริเวณปากอ่าวนะคะพยูนจะเข้ามาหากินหญ้าทะเลที่นี่ครั้งล่าสุดที่เราเจอเนี่ยประมาณเดือนเมษายนพ.ศ.
ค่ะ
2549 ค่ะ
ค่ะทำไมถึงเรียกว่าหมูดุดอะคะ
คือชื่อที่ใช้เรียกหมูดุดเนี่ยเรียกมาจากลักษณะลำตัวของเขาที่มีลักษณะอ้วนป้อมคำว่าดุดเนี่ยมาจากลักษณะอาการกินหญ้าทะเลของพยูนที่เขาใช้ปากเนี่ยดุนพื้นดิน
ค่ะอย่างตอนนี้โลกเราก็ประสบปัญหาภาวะโลกร้อน การรักษาป่าชายเลนนี่มีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะความแปรปรวนของสภาพลมฟ้าอากาศเวลาที่เกิดคลื่นลมหรือว่าพายุต่างๆเนี่ยความรุนแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นป่าชายเลนเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเกราะกำบังช่วยลดความรุนแรงของกระแสคลื่นลมตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวให้พี่วัชรีนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องราวของการช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินิดนึงค่ะ
ให้ช่วยกันดูแล
ค่ะ
รักษานะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะมีการช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างถ้ามาที่นี่เนี่ยบางช่วงเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนด้วยคนที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลหรือว่าพื้นที่ติดลำคลองที่มีน้ำทะเลท่วมถึงเนี่ยก็สามารถมาขอรับจากเราไปปลูกได้เช่นกันค่ะเป็นการช่วยกันเพิ่มทรัพยากรป่าชายเลนของประเทศเรา
สำหรับการเดินทางของบีม พบกับ Smart Travel ได้ครั้งหน้า จะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องคอยชมกันต่อไปค่ะ